สิชื่อคลิปว่าอะไร
โอเคฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับการปื้มเกเกมเมอร์ทีวีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมใช้ตัวอะไรครับ
ปื้มเจเกมเมอร์ทีวี
ตัวผู้หญิงนะฮะ
ตอนนี้ครับ
ไม่เคยใช้ อยู่ไหน
จะมาเกียน PB กันครับ
เดี๋ยวเขาเกม PB เขาใช้โปร
โอเคมา โอ้ยุงเยอะชิ โจะโจะโจะ กระดานเดิมแค่เปลี่ยน
ให้เปลี่ยน
นี่ใหม่เฉย ผมเล่นไม่เป็นครับ เล่นไงอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
มันกระตุกอ่ะ
เล่นไง
มันกระตุก
เชื่อ
สิไม่ใช่โปร้ไอ้เหี้ย
โอ กากจัง โหดจังยายปื้ม นี่ขนาดเด็กใหม่นะ หัวกะโหลกเอง
ไหนอยู่ไหน
โอ้
รู้ทันรู้ทัน เดาจังได้ก็บอรู้
ปืนช่างโหดจัง โอ้โห โคตร
คนเลือกอะไรห่าน
เถื่อน
ตัวอะไรวะผู้หญิงตายง่ายหรือไป รู้แบบผู้หญิงตาย โอ้โหใช้ตัวผู้หญิงนี่ไงโอ้ดีเขาชนตัวชาย
คุณอยู่ไหนครับคุณปื้มครับ
อยู่เรื่องของกู เรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของ
หยุดนี่คือการปล้น
กูตายดิฮะ
ไม่งั้นโดนยิง
ตัวผู้หญิงตัว
ฆ่าตัวตายหาป้าป๋ามึงเหรอ
มึงไม่ได้ฆ่ากูไงแต่กูก็ เฮ้ย พ่อตันบินไอ้เหี้ย
อะไรครับ
ไอ้ชนะร่างกายทำไมอ่ะคนร้าย มึงจะทำร้ายร่างกายผู้หญิงอ่ะใจร้าย กูจะบอกครูว่ามึงหื่น กูจะบอกครูว่ามึงหื่น หื่น แน่ กูเห็นมึงวาร์ปกูใช้โปรมองเห็นอยู่นะเว้ย อย่าเข้าใกล้นะมึงโดนยิงกบาลแตกอะเฮ้ย
อยู่ไหนเออ
ถามว่ามึงอยู่ไหนมากกว่า
มาหาป้าป๋าหน่อย
กูไม่ให้มึงตัวโตหรอกไอ้เหี้ย
โจะโจะโจะมาหน่อยมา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 
มันก็พีบีเลยเหี้ย
ดอก แก
แล้วตัวละครผู้หญิงกันต้องทำเสียงเป็นคล้ายผู้หญิงหน่อย โอ้สวัสดีค่ะ
กล้วย
รับบริการเลยคะ
พ่อ
กระสุนหมด รีโหลดแล้วก็ยิง <laughs> มือสั่น มือสั่นใช่ไหมสิมือสั่นใช่ไหม มือสั่นใช่ไหมถ้ามึงไม่แคร์
ไม่
ปืนโคตรชอบเลยปืนฉลามเนี่ยยิงไรประชิดโคตรชอบเลย ต้องหาเงินซ่อมปืนฉลามดีกว่า
กล้วย
ตัวนี้ก็ทิ้ง AK แล้วเฮียไม่ใช้ AK ผมไม่ใช้นะใช้ปืนฉลามแทน
มาเด้มาเด้มาเด้ เล่นกระกากเล่นไม่เป็นเว้ย
อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แกล้งผู้หญิงดิไงโอ้โห
โอ้อี
เจตนา
โอ้แทงรูตูด
เออ
ไปหนีละ
กูเห็นมึงนะเมื่อกี้เห็นมึงวาร์ป ไอ้ที่ เด็กดอก เดี๋ยวมึงโดน
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ถือปืนเขาชอบไม่แก่คนเล็กไอ้เหี้ย ไฮ
I want it เต็มเต็ม ไม่
โป้งหนึ่งทีลีโล
โอ้ย
ดูไหนสิ อุ้ย
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่ตัวละครกู
แทง เออ เออ
ไปเพราะสี่ก็
เอออี ฟินมาก กูทำอะไรอุตะอุตะ อุตะ โอ้โห โหดจัง
โหดจังเลย ดีโลเร็วเร็วเร็ว
อุตะทำอะไรอะ
กูรู้มึงแอบตรงนี้ เฮ
ด้อก
กูรู
ไม้
เมื่อกี้ปืนมัน่โผล่ขึ้นมากูก็เห็นแล้วล่ะ
เราต้องสายเนียนหน่อยครับ สายเนียนๆหน่อย
มึงก็อย่ามึงถือปืนมีดมึงถือมีดดิอย่าถือปืนดิ แล้วมึงแอบตรงนั้นต้องถือมีด เพราะมันยื่นลงมากูเห็น
เราต้องสายเนียนครับ
โอ้ยโอ้ย คิวไอ้เหี้ยตกมาตาย
เออ คุณเป็นไรครับ
ไม่ตัวละครตกมาตาย
เป็นลมเหรอครับ
เห็นสีแล้วล่ะแต่กูกดผิดเหมือนกูกระโดด ไอเด็กเป็ดทุบกระจกกูเล่นอีกไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะกระจกราคาเท่าไหร่ ทุบกระจกกูเล่นอีกฮะ
เราจะมาแทงกันครับ
ดีมากชำระกายสุดเลย เอามึงเอาที่มึงฟินอะไอ้เหี้ย
โอ้ เออ เออ
เอาที่มึงฟินอะไอ้เหี้ยเล่นเยอะเล่นเยอะ เอาที่มึงฟินอะไอ้เหี้ยเด็กดอก
ไม่ ว้าว เฮ้ย ดอก
เอาที่มึงฟินแต่เด็ก
สายบู ขามังขามัง ขามัง ขามังจะขามัน ขามัน จะฆ่ามันจะฆ่ามัน
นี่เหรอ กูเรียนเหรอสบายเลย
ฆ่ามัน จะฆ่ามัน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 
มุดอ๋อรู้แล้วทำไมหนึ่งเขาจะต้องผู้หญิงกันจะ
ฆ่ามัน
reload ไว
จะฆ่ามั
โอ้ชาวใครเขา reload ช้าเลย
น
เพราะปืนเขากับปืนกับอักอันมือ <laughs> ถล่มแก๊กกูเลยล่ะ เดี๋ยว
มีแป๊บ อุ้ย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 ทำอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรอ่ะ
เออ
คือคุณปื้มคุณทำอะไรฮะคุณปื้มกีเกมเมอร์ทีวี เย็ดไหนเลย
ปุ้งปุ้งปุ้ง หนูคนไว
ไหนไหนอยู่ตรงไหน
ของกูไม่ใช่เรื่องของมึง
โอ้ย
โอ้ยโคตรฟินเลย
โอ้ยยุงกัด
ไม่ยิงกันแต่เขาเสียงเห็นหืนด้วย
ต้องสายเนียน
ไม่ยิงสดไม่ยิงสด
โดดลงมายิง
กูมึงตายไอ้ที่
ระเบิดไปแดก
แดกใครเหรอ
ว้า
ก็มึงตกมามันก็ยิ่งทำให้กูยิงแม่นขึ้นกว่าเดิม โอเคผมผ่านอันนึงแล้วนะฆ่าคน
โอเคเรามานั่งเก้าอี้กันนะ โอ้ย
<laughs> นั่งเก้าอี้ทำเหี้ยอะไร
โอ้